สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีบ่ฝนตกแล้วสบายดีบ่เย็นบ่ แรงมาโดนแล้ว แม่ค้าเพิ่นก็อยากขายอยากขายพุ่นน่ะ เห็ดเพิงเพิ่นก็หลาย ทั้งเห็ดเพิงทั้งแมงกอก นี่เห็ดเพิง นี่แม่เป้งนี่แมงกอก นี่แมงแข้ง นี่กับปลาเนื้ออ่อน ผู้โดยสายจวดมาจัดโรดเดอร์นี่กับแก้มเหลืออยู่อันเดียวนี่
น้องแม่
<laughs> ตลาดแรงตลาดแรงตลาดแรง อาหารพื้นบ้านครับอาหารพื้นบ้าน นี่ก็เห็ดขาวแม่ค้านากระขาว อันนี้ก็พ่อค้ากำลังปอกทุเรียน เมื่อนั้นลอกก็เสียเงิน650ซื้อ2 หน่วยเลย
ว้ยบ่ได้รอดเด้อมันอยากขอยานเจ้าบ่อิ่ม
อันนี้เพิ่นได้จับอะไรหรอกครับมันสิลวกมือบักไฟ เบิ่งบักทุเรียนเพิ่น